พากันเฮ็ดจั่งใดกันน้อสองคันนี่ รถไถว่าอย่าลงไปอย่าลงไปหม้องหั้นมันหล่ม รถสิบล้อลงไปเอ้า อย่าอ้างแต่ว่ามีรถไถอยู่นำเด้อ <laughs> โอ๊ย ควักนำก็บ่ทัน มันฟรีแล้ว เอาลูกพี่ซะออก สิบล้อเพิ่นมาลงขี้ดำเนาะค่ะ เอิ้นนำก็บ่ทันว่าอย่าเข้าไปเข้าไปมันหล่ม อ้างแต่ว่ามีรถไถอยู่นำแท้น้อ เพิ่นสิช่วยกันตำออกล่ะค่ะพู้น ค่อยเอาออก ทางหนึ่งหาเรื่องให้กันล่ะค่ะพี่น้องพู้น เบ้ย เอาเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดเอา รถสิบล้อมาลงขี้ดำค่ะ บาดทางรถไถเพิ่นก็จะตำให้กันเด้บาด พู้น ไปแล้ว ตำยู้กันอยู่นี่ล่ะค่ะ